สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้วันที่ 25 มีนาคม 2567 ค่ะ แม่เพนก็จะพา FC ไปตามแนวทางฮานอยวันที่ 25 และลาวพัฒนาวันนี้ให้ FC ทางช่องเนาะค่ะ ของกิฟหรือว่าของสุดใจพารวยเนาะ ชื่อเล่นเพิ่นชื่อกิฟเนาะค่ะ แม่เพนก็อาจจะเว้าหลงว่ากิฟ เพราะว่าอยู่นำกันเนาะ เอิ้นแต่ชื่อเล่นเพิ่นกิฟค่ะ ส่วนของทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์แม่เพนก็เตรียมทยอยลงให้เนาะค่ะ แนวทางทุกตัว มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดค่ะ เดี๋ยวแม่เพนไปถามแม่โปรโมชั่นครีม นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ เอาคุยโทรศัพท์
ฟังแล้ว
คุยโทรศัพท์อยู่เนาะ ค่ะแม่ ถามแน่แม่จัดโปรเมื่อวานนี่บ่ จัดโปรใหม่
ว่านนี่ลดราคา
บ่ จัดโปรอันใส่ช่วงสงกรานต์บ่
ฮอดวันที่ 12 เมษายนล่ะ
อ๋อ จัดฮอดวันที่ 12 เมษาเด้อค่ะ
โปรโต้ลมร้อนเขาจะจัดทุกเดือนในช่วงไอ้
ช่วงเทศกาล
กลางเดือนอันมีนาถึงกลางเดือนเมษา แล้วก็เดือนธันวา
ค่ะ
จัดสองครั้ง
อ๋อ ค่ะ
จัดโปรลดราคาสองครั้ง วันนี้ปีละสองครั้ง 1,150 บาท ก็พัน ค่าลอตเตอรี่ 1,200
บ่ แถมลอตเตอรี่ 1,200 บาท ถ้าบ่ผู้ใดที่บ่
ในช่วงโปรนี้เท่านั้นเนาะ
เนาะ ในช่วงนี้นะ เริ่มเมื่อวานนี้แม่นบ่ เริ่มเมื่อวานนี้
ท่านผู้ชมซื้อสามชุดถึงเดือนธันวาทันทีเลย ถ้ากลางคืนเบิดก็สั่งกลางคืนมา
แม่นค่ะ
เพิ่ม
นี่เนาะ หนึ่งชุด 1,200 บาท แถมลอตเตอรี่ ช่วงลดโปร แล้วก็ถ้าผู้ใดบ่แถม บ่อยากได้ลอตเตอรี่เนาะ จะลดเป็น 1,150 บาทค่ะ FC
เอาสามชุดถึงฮอดเดือนมีนา เพราะว่าสีสบู่ชุดสีอันสีขาวกลางวันน่ะ ทาได้ถึง 3 เดือนอยู่แล้ว
แม่นค่ะ สีขาวมันคุ้มโดน
กลางคืนเบิดก็สั่งเฉพาะกลางคืนก็ได้
แม่น สั่งเฉพาะกลางคืนก็ได้ค่ะ แยกก็ได้ค่ะ
ถ้าสามชุดนะ
ค่ะ เอาจัดโปรแล้วแม่ เดี๋ยวเพิ่นจะถามแม่ว่าแม่ถืกเลขลาวกับสุดใจพารวยมาจักงวดแล้ว
โอ้ย ห้างวดแล้ว
บ่
2 อาทิตย์
ค่ะ
ถืกห้างวด
นี่ค่ะ กำลังจะไปตามให้ FC ทั้งช่องอยู่ เพราะว่าลงในช่องเพิ่นสองงวดแล้ว ก็เข้าทั้งสองงวด 77 กับ 28 งวดที่แล้ว
ฮานอยก็เข้ามื้อ 62 โอ้ แต่ว่ามื้อวานบ่เข้า
เมื่อวานบ่เข้า แม่น
ก่อนนี่เข้า 62 เลขใหญ่ ถามมันเด้อ เฮ็ดสูตรเลขใหญ่บ่
อ๋อ
เฮ็ดสูตรใหญ่ แล้วเลขใหญ่มาเฮ็ดมันสิเข้า
เดี๋ยวเพิ่นจะพา FC ไปตามเลขของสุดใจพารวยกันเนาะ
เข้ากลุ่มสุดใจได้ในใต้คลิปนั่นน่ะ
แม่นค่ะ เข้ากลุ่มได้ เอาตามนี้ค่ะ ไปถามสุดใจพารวยกันเลยเนี่ย แอดมินได้ส่งของหลาย อันใด
ยาสายตานี่สามกระปุกนี่กระปุกละ 450
บ่ คันเอาสามกระปุกขึ้นไป
เอาสามกระปุก
จะ 450 บาท
แม่น 400
แคลเซียมเด้ ลดบ่
คือกัน
คือกันบ่ อ๋อ แคลเซียมเนาะ ถ้าผู้ใดสั่งสามกระปุกกับยาบำรุงสายตาเนาะ สามกระปุกขึ้นไปจะคิดละขวดกระปุกละ 450 บาทเด้อค่ะ FC ถ้ากระปุกเดียวหรือว่าสองกระปุกก็จะคิดเท่าเดิมเนาะค่ะ 500 บาทค่ะ เพราะว่าบวกค่าส่ง 450 บาทจะบ่บวกค่าส่งเด้อค่ะ FC เนาะ เอาฝากด้วยเด้อ ฝากอุดหนุนด้วยเนาะ จะสั่งนำแม่เพ็ญก็ได้ อาเดือนสกาวก็ได้ หรือว่าแม่หรือเจ๊แดงแอดมินแม่ก็ได้ค่ะ เลขนำกัน เอามาทักทายสบายดี สุดใจพารวยวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นจังใดแน่ค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยเฮา
ฮานอยแตกน้อยหนึ่งเมื่อวาน
แตกน้อยเดียวเนาะ
แม่น
ค่ะ บ่เป็นหยังเนาะ
แตกเฉพาะกิจ แตกเฉพาะกิจ
เฉพาะกิจบ่
เออ 83 38 นี่แหละ
อ๋อ แม่นอยู่
เออ แตกเฉพาะกิจ
แต่ว่าเลขออก 93 เนาะ เฮามัก 63 เมื่อวานนี่ แม่เพ็ญมัก 63 แต่ไปออก 93 ค่ะ FC เพราะว่า
แต่ฟันในไลน์กลุ่มนั่น 993 เด้
บ่
เออ เมื่อวานนี่
เออ
นี่เด้ เขาเจ้าพากันได้กัน นี่ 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 หนูให้
เออ
เดี๋ยวบ่แม่น นี่ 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 หนูให้นี่ นี่ตัวนี้ อ๋อ ใช่ล่ะ นี่หนูให้เมื่อวานนี่ เนี่ย 61 นอยปกติเลย
64 41 39 แม่นอยู่ แต่ว่าเนาะ เฮากะ
เออ
สิแหละ เฮาจับคู่บางเทื่อกะ
แม่น
เฮาต้องเบิ่งเลขออก เฮาจั่งสิฮู้ว่ามันสิออกมาตัวใดสินะ
แม่น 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 เพราะเนาะ หนูก็จับทางเลขออกกันล่ะ
แม่น จับทางเลขออกจึงจะบอกได้ ถ้าผู้ใดอยากจะได้เลขเด็ดๆ กะหยังก็แอดไลน์มาได้เนาะ
แอดไลน์มาได้ค่ะ
เพราะว่าสุดใจพารวยก็มีกลุ่มเหมือนกันเนาะ ของแม่เพ็ญก็มีกลุ่มคือกัน เดี๋ยวแม่เพ็ญจะดึงสุดใจพารวยเข้ากลุ่มด้วย เพื่อขอแนวทางให้ FC ทางกลุ่มด้วยเนาะ ค่ะ ใส่ละฮานอยมื้อนี้ขอแน่ให้ FC ทั้งช่องไปเป็นแนวทาง
ฮานอยวันนี้
ฮานอยและลาวไปพร้อมกันเลย เมื่อวานนี้ก็ลงไปแล้ว แต่ว่าย่าน FC ทั้งช่องบางคนเขาเจ้าจะบ่เห็นสินะ เฮาก็จะมาลงให้ซ้ำอีก วันนี้ฮานอยของสุดใจพารวย บนล่างวิ่ง 7 เม็ดเดียว จับคู่ให้ 76 74 73 86 84 83 16 14 13 ซ้ำเก่าเนาะค่ะ เก้าคู่ มื้อนี้เน้นตัวใดนี่
มื้อนี้บ่ ก็บ่ได้เน้นแหม เอฟซีเพิ่นว่าอย่าไปทาสีเถาะ มันลายตา ก็เลยบ่ได้เน้น ก็เลยบ่ได้เน้น แต่ว่าที่ตามที่เจ้าของมักก็คือเฮาเอาตามเลขวิ่งรูดแม่นล่ะ เอาตามเลขวิ่งรูดเลย เพราะว่าบ่ได้วงกลมไว้พร้อม
แม่น เฮาต้องท่าเบิ่งเลขผลออกก่อนเนาะ แม่น ผลฮานอยออกก่อน เฮาจึงจะฮู้ว่าเน้นตัวใดได้เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ค่ะ
ถ้าว่ามั่นใจคักๆ เฮาต้องเบิ่งเฉพาะกิจกับกาชาดออกซะก่อน
แม่น
เออ เฮาสิฮู้ว่าพิเศษปกติมันสิมาตัวใด
แม่น เพราะว่าสมมุติมันมาสาม มาสามทั้งเฉพาะกิจกับกาชาดจั่งซี้ เฮาก็ต้อง
แม่น
ฮู้ว่ามันต้องมาสามอีกแน่นอนจั่งซี้นะเนาะ
เออ แม่นค่ะ มันต้องจับทางมันเด้ แม่น บ่แม่นว่าอั่นเฮาลงไปจั่งซี้ก็จริง แต่ว่าบางเทื่อมันสิออกกาชาด แม่นบ่เฉพาะกิจก่อนจั่งซี้นะ
แม่น ไปออก แม่น มันไปออกพุ้นก่อน
เออ เฮาต้องเบิ่งว่าแนวทางมันสิมาทางใด เฮาสิได้ฮู้ว่าพิเศษ ปกติ VIP ออกตัวใด คือจั่งนี่ล่ะ มันออกแล้วแม่นบ่
แม่น
ก็เลยมาลงแต่ในไลน์กลุ่มให้ส่ำหั้นล่ะ แม่น ให้สี่คู่
คืออาจารย์ไสวคือกัน อาจารย์ไสวลาวก็บอกแบบนั้นเด้ แม่น คันสมมุติเฉพาะกิจกาชาดออกแล้ว ลาวจะบอกว่าให้วิ่งตัวนี้เด้อ เน้นตัวนี้เด้อ มาออกอีหลีจั่งซี้นะ
เออ แม่น เมื่อคืนเขาเจ้าก็ได้นำอยู่ในไลน์นั่น เขาเจ้าก็ได้นำ ลางคนก็ว่ากดแนวทางบ่เป็น เฮาก็พิมพ์เข้าไปที่คีย์เฮดเบิ่งหั้นล่ะ แม่น พิมพ์เป็นตัวเลขตัวเงินตัวอิหยังเข้าไปนั่นนะ อ๋อ ลางคนเขาเจ้าก็ล็อกอันนี้แหม เขาเจ้าเอิ้นหยัง คัดลอก
คัดลอก ไป คัดลอกลิงก์
แม่น คัดลอกแล้วก็ไปวางไปอันนี้เลยนะ
อ๋อ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ ฮานอยของสุดใจพารวยเนาะ วันนี้วิ่งรูดบนล่าง 7 เม็ดเดียว จับคู่ 76 74 73 86 84 83 แล้วก็ 16 14 13 เนาะ
นี่ค่ะ ตามความชอบ
ถามแม่เมื่อกี้ว่า แม่ถืกลาวกับอันสุดใจพารวยมาจักงวดแล้ว เพิ่นว่า โห แม่นห้าหกงวดแล้วบ่ เพิ่นว่า
แม่นค่ะ แม่น เข้ามาตลอด
เอา ได้ฮานอยแล้วเนาะ
ตั้งแต่ 54 ขึ้นมา
ได้ฮานอยแล้วนี่ มาเบิ่งลาวต่อค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แม่เพ็ญก็ลงให้ไปแล้วค่ะ จะมาให้เอฟซีทางช่องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่าย้านบางคนมาทีหลังเขาเจ้าอาจจะบ่ได้เห็นคลิปเมื่อวานจั่งซี้นะ เพราะว่าเฮาลงคลิปใหม่ไปมันจะทับถมไปจั่งซี้นะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ วันที่ 25 ตุลา ตุลาว่าซั่น <laughs> มีนาคมจั่งซี้ล่ะ เว้าหยังย้านแต่บ่ได้เว้า เว้าผิดตลอด <laughs> วันที่ 25 มีนาคม 2567 วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 6 ค่ะ เนาะ 8 กับ 6 เน้นที่ 8 รอง 6 เลขวินมี 7 8 9 4 5 6 ชุดวินนี้ยังไม่เคยหลุดเลยเด้อค่ะ เอฟซี ชุดวินของสุดใจพารวยยังไม่เคยหลุด ส่วนจับคู่เข้ามาห้างวดแล้วเนาะ ส่วนจับคู่เลขที่จับคู่ให้ค่ะ เข้ามาที่ห้างวดแล้ว มาเบิ่งงวดนี้ค่ะ สุดใจพารวยมักตัวเดียวคือ 84 มักหลายเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเว้าเมื่อวานนี้
แม่น มักหลายเด้ งวดอันนี้สิจัดอยู่นี่ หลายเติบอยู่
ตัววิ่งตัวรูดนี่ยังไง 8 ก็ต้องมาแน่นอนแม่นบ่
8 ต้องมาแน่นอน มั่นใจ 8 ต้องมาแน่นอน บ่บนก็ล่าง แต่ว่าส่วนมากของหนูคันเข้าล่างเด้
บ่
แต่ว่างวดนี้อาจจะมาบนก็ได้ 8 นะ อาจจะมาบน บ่หันบ่เผลอเป็นบนล่าง เหมือนงวดที่แล้วน่ะเป็นบนล่าง
แม่นอยู่
งวดที่แล้วน่ะก็เป็นบนล่าง
แม่น เป็นบนล่าง 8 แต่ว่าเป็นตัวรองเนาะ
แม่น
งวดที่แล้วเนาะ
แม่นค่ะ เป็นตัวรอง มันก็เข้า มันเข้าตัวรองซื่อ งวดที่แล้วเนาะมัก 7 มักหลายหลายเด้ มัก 7 นะ
เนาะ
<laughs> มันบ่เข้า มันบ่เข้า 8 เลยนะ เราต้องเบิ่งกัน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ เพราะว่าเลขคำนวณเนาะ มันก็มีเข้ามีหลุด แม่นบ่คะ
แม่น แม่น มันก็มี เลขคำนวณก็มีเข้ามีหลุด บ่มีผู้ใดเก่ง คันเก่งปานนั้นก็สิรวยแล้วเนาะ
แม่น ก็สิบ่มานั่งเฮ็ดงานตอนร้อนๆ อยู่นี่ดอก เป็นอยู่ในห้องแอร์ละ
แม่นอยู่ค่ะ เอาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาของสุดใจพารวยวันนี้เนาะ ตามให้ถึงที่แล้ว วันนี้ก็ขอให้รวยๆ ปังๆ กันเด้อ แตกสามตัวตรงนะคะ FC มัน ของตาปากน้ำโพให้มา 443 เด้ มื้อนี้นะ แม่น เพิ่นให้ 443 เจ้าให้ 474 484 เด่น 4 เนาะ
แม่น เลขหลักร้อยเป็น 4
หลักร้อยเป็น 4 บ่
แม่น หลักร้อยเป็น 4
หลักร้อยหลักสิบเป็น 4 แม่นบ่
แม่น
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สุดใจพารวยที่นำเสนอแนวทางให้ตลอดมา
ค่ะ
ผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มสุดใจพารวยก็แอดไลน์ไปได้เนาะ
จ้ะ แอดไลน์มาได้
ตามเบอร์ที่สุดใจพารวยขึ้นหน้าจอให้ช่องสุดใจพารวยเนาะ
แม่นค่ะ
เอาตามนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
สุขๆ หมานๆ เด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ
เอา สวัสดีค่ะ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆ ไปด้วยกันค่ะ